สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ มาให้ชมแปดเหรียญนะครับ ครูบาศรีวิชัยหลัง เป็น เจดีย์นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ มีพระเกจิร่วมปลุกเสกเยอะนะครับ มีหลวงพ่อกวย วัดโคสีตารามนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงปู่แหวนนะครับ และอีกหลายๆรูปนะครับ มีองค์นี้มีกระไหลเงินกับ ทองแดงลมดำนะครับ ดูทีละเหรียญนะครับ นี่ อันนี้จะติดวงเดือนมานิดๆนะครับ นี่เป็นกระไหลเงินสวยๆเลยนะครับ กระไหลเงินจะหา ยากกว่าทองแดงนะครับ มีกระไหลเงินผิวไฟ ทองแดงลมดำ ดูครับหน้าตา หน้าตาต้องแบบนี้นะครับ ของเก๊ครับมี สามถึงสี่ ตัวนะครับ หน้า หน้าจะไม่เหมือนนะครับ หน้าจะเพี้ยนหน่อยๆนะครับ ต้องดูหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูจุดจ่ายตังค์นะครับ ที่เก๊ทำไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงไข่ปลาเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับ แล้วก็ตรงฉัตรเนี่ยจะมีรอยหยักเป็นฟันปลานะครับ เก๊ถอดไม่ติดนะครับ ถอดไม่ติดหรือว่าแกะบล็อกใหม่ไม่ติดนะครับ นี่ ครับ ฉัตรจะเป็นมีรอยหยักรอยฟันปลา ก็ไข่ปลาจะมีเส้นแตก ของเก๊จะเป็นมัดกลมๆไม่ไม่มีไม่เหลี่ยมไม่มีเส้นแตกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกระไรเงินจะส่องยากหน่อย ดูทองแดงลมดำครับ นี่ทองแดงลมดำ ตรงนี้ผิว ขึ้นลงนิดๆนะครับ หน้าต้องหน้านี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันไหนเจอเก๊จะเก็บไว้ให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหม ฉัตรจะมีรอยหยัก เม็ดไข่ปลาจะเป็นคมๆเหลี่ยมๆ มีเส้นแตก ของเก๊จะเป็นเม็ดกลมๆเลยนะครับ แล้วก็ฉัตรจะไม่มีรอยหยัก หน้าก็จะเพี้ยนนะครับ ใครที่แบบ เห็นไม่บ่อยจับไม่บ่อยก็จะจำ พิมพ์ใบหน้าไม่ค่อยได้นะครับ นี่ผมเห็นบ่อยก็เลยจำแม่นนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ฉัตรมีรอยหยัก นี่ไข่ปลา มีเส้นแตกเนี่ย แถวที่สองเม็ดที่สองนะครับ นี่แถวที่หนึ่งแถวที่สองเม็ดที่สองเนี่ยจะส่วนมากจะมีเส้นแตกนะครับ ไข่เม็ดไข่ปลาเนี่ยจะไม่ไม่กลมนะครับ จะเป็นเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับ ทุกเหรียญนะครับ นี่ตรงนี้ผิวขึ้นลุ้งครับ หาจมูกโด่งๆยากนะครับรุ่นนี้ จมูกจะโดน เนี่ยครับเม็ดไข่ปลาแตกๆกว่านี้ครับ ทุกเหรียญนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้าครับพิธีใหญ่ครับนี่องค์นี้ลุ้งขึ้นลุ้งสวยๆเลย เห็นไหม ชัดมีรอยหยัก เม็ดไข่ปลาคมๆไม่ต้องส่องก็เห็นนะครับ เห็นไหมเม็ดไข่ปลาคมๆชัดมีรอยชัดมีรอยหยักรอยฟันปลาครับ ประมาณนี้นะครับจะมีบล็อกวงเดือนบล็อกธรรมบล็อกหูติง แต่ก็ราคาไล่เลี่ยนะครับ อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้จะติด วงเดือนมานิดๆนะครับ เหรียญชุดนี้ผมได้มาผิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ วัดพระธาตุดอยสุเทพวรวิหารเชียงใหม่นะครับปีสองห้าหนึ่งห้า ผิวสวยนะ ส่วนมากเจอจะแบบว่า ผิวไม่ขึ้นลุ้งแบบนี้นะครับ ส่วนมากเจอผิวเปิดบ้าง ส่วนมากรอยชัดก็จะเห็นหน่อยๆนะครับ นานๆจะเจอสวยๆ ตัวตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแบบอยู่ในเลี่ยมเนี่ยครับจบที่นี่เลย เม็ดไข่ปลากับรอยชัดรอยหยักที่ชัดเลย งานเก๊สี่ห้าตัวทำไม่เหมือน ข้างหลังครับ นี่ เห็นไหมเม็ดไข่ปลา ชัดมีรอยหยัก สวยๆเนี่ยติดวงเดือนมาตรงนี้ นี่ ผิวสวยๆ ผิวขึ้นลุ้ง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าจะได้พระอะไรมาให้ชมอีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ